มีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ ได้ทุกอย่าง ทำอย่างทุกอย่างเอาไปลงในกลุ่มได้หมด ประดิษฐ์ประดอยได้หมดตุ๊กกี้จ้ามาหาแม่พวงแล้วสวัสดีค่ะ แอบฟังแม่คนสวยแอบฟังแม่พวง ขอบใจมากจ้า ไม่มานานแล้วเนาะจับมัดซะเลย แอบฟังอะเหรอ เป็นยังไงมั่งคนสวย บ้านตุ๊กกี้อยู่โคราชใช่ไหม กีฬาฟุตฟุตซอลของสวไปตีไข่แตกมาแล้วอ่ะ <laughs> ตำบลแม่พวงอ่ะไปตีมาแล้วได้รางวัลมาเรียบร้อย <laughs> หนาวมากเออใช่เห็นบ้านก่อนนะบ่นว่าหนาวกันอยู่เลยใช่ นี่บ้านแม่พวงกำลังหนาวเมื่อวานนี้กับวันนี้แค่ยี่สิบสองเองแต่ก็ซัวอยู่ แต่บ้านตุ๊กกี้น่าจะหนาวนะ เนาะ ของน้องตุ๊กน่าจะหนาวอยู่เนาะโปรตุเกสก็หนาวใช่ไหมอยู่โคราชพ่ออยู่บุรีรัมย์นั่นเลย แม่พวงเคยไปอยู่บุรีรัมย์ ในเมืองเลยอ่ะ ทางจะออกไปสายสตึกอ่ะที่แขกแขกประพันธ์อ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าตุ๊กเออน้องตุ๊กอยู่แถวไหนฝนตกหนักมากเลยป้าติดแล้วแล้วมาเล่นโซเชียลได้ไงเนี่ย ระวังเด้อ ถ้าปิดโหมดเครื่องบินโอเคนะแม่พวงทานข้าวยังทานแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยยังคุยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย ถ้วยชามยังอยู่ตรงเนี้ยพอดีมันถึงจังหวะขึ้นไลฟ์ไง เก็บชั่วโมง ตุ๊กก็ยังไม่ลืมแม่พวงเนาะที่เราไป <laughs> ตุ๊กขึ้นครั้งแรกก็ยื่นยังไม่เป็นเลย <laughs> ไปทุกวันทุกวันไปแย่เออจ๊ะเอจ๊ะเอเนาะ ร้องไห้ก็สวยอ่ะคนอะไรอ่ะฮะ มีเสน่ห์มากเลยอ่ะร้องไห้ขนาดร้องไห้นะพูดไม่เป็นคำก็ยังสวยอยู่เลยอ่ะ <laughs> น้องบีบายบายเออเดี๋ยวพี่พงษ์ก็จะลงละอีกสองนาทีสามนาทีนับถอยหลังนะก็ขอบคุณย้อนหลังอ่ะแหละขอบใจมากเด้อตั้งแต่เมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะ ลองตุ๊กทานหรือยังถามแม่พวงว่าทานหรือยังแม่พวงก็ทานเรียบร้อยแล้วนะ นี่เดี๋ยวก็จะดื่มตรงนี้แหละเนี่ยเรียกเหรอไอเรียกเอาเขาเรียกอะไรนะนมเปรี้ยวอ่ะ กำลังวังชากลับมานะ ไม่เคยลืมค่ะจ้าขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ ดีมากเด็กดีไม่ดื้อ <laughs> ไม่เคยลืมไม่เป็นไรนะ นี่ยายป้อมก็มายายป้อมก็ไปแล้วไม่เป็นไรเนาะเราก็แวะมาเอาเท่าที่เรามีเวลาแล้วกันเนาะ มันก็ด้วยนั่นแหละภาระหน้าที่ของเรานะไปมั่งไม่ไปมั่งเจอตรงไหนก็สวัสดีกันก็แค่นั้นแหละแม่พวงก็เก็บชั่วโมงใหม่บ้านเนี้ยแต่บ้านอีกบ้านหนึ่งผ่านแล้วอีกบ้านหนึ่งก็โอเคละ คือมันล้างใหม่หมดอะแล้วก็เลยมาเก็บใหม่แต่จะขึ้นปหนึ่งละจะขึ้นปหนึ่งละเพิ่งขึ้นมาได้สิบ เจ็ดสิบแปดวันเออ จะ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  เขาเรียกอะไร คือจะขึ้นปหนึ่งละมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆเนาะ มันเริ่มมาที่เก้าไงล้างหมดไงเริ่มมาที่เก้า เขาโชว์ไว้ตรงนั้นเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยผ่านแล้ว นะแต่ค่อยมา มาค่ะแม่พวงจ๋าจ๋า ค่อยๆมาโอเคใช่ใช่ ใช่ แม่พวงไปเห็น หนูเอาน้องน้องน้องหมาเนาะที่ไปด้วยเนาะ น่ารักอะไม่รู้โตหรือยังตอนนี้ ขอบคุณขอบคุณนะเหลืออีกหนึ่งนาทีเนาะแม่พวงก็ขออนุญาตลงไลฟ์ป้าแมวขอตัวเหมือนกันขอตัวนะเจ้าขออนุญาตลงไลฟ์เหมือนกันป้าแมวเจ้าขอบคุณเจ้าที่มาส่งลงไลฟ์มาตั้งเมินหนึ่งชั่วโมงแล้วป้าแมวอยู่เนาะขอบคุณเจ้ามีอย่างเฮาเอาอู้เฮาเอ้ยกันเนาะไว้เฮาแล้วแหละ มันต้องมาอู้กันอย่างเอี้ยเนาะมันจะได้คลายเครียดน้องตุ๊กจ้าแม่พวงขออนุญาตลงไลฟ์เด้อลุงคำลาค่ะบ่าวเกียร์ค่ะน้องน้องบีส่วนอิ่มสุขแม่พวงขอตัวก่อนเด้อพี่พวงขอตัวก่อนเด้อน้องเกียร์บ่าวเกียร์ป้าแมวทั้งสองล่างเด้อขอบคุณค่ะ อ่า เอฟ ซี ลุงคำลาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าแมวหำเด้อเจ้าขอบคุณเจ้าย่าทวดด้วยเด้อทุกท่านทุกคนนะใครอีกอะบาชาวีนะบอสใหญ่บอสเล็กนะย่าทวดสายทองขอบคุณค่ะพี่จงขอบคุณค่ะนะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามใครก็กราบขอโทษขออภัยเนาะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้พูดคำพูดใดที่กล่าวเล่าล่วงล้ำใครไปก็กราบขอโทษขอขมากรรมไว้ตรงนี้นะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนขอให้ครอบครัวของทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการบ๊ายบายเราเจอกัน อี พี หน้านะคะโชคดีจ้า